สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Crypto Insight รายการที่จะพาคุณไปรู้ลึกถึงทุกมุมของโลกคริปโต แบบเข้าใจง่าย มีข้อมูลจริง มีมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญ และมีการวิเคราะห์แบบคน Insight ตัวจริงครับ วันนี้เรามีคำถามสำคัญมาคุยกันว่าทำไมตลาดคริปโตถึงร่วงแรงในวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า ข้อมูลหลักมาจากอามินอายาน ผู้สื่อข่าวสายคริปโตจากเว็บไซต์ Crypto News ช่วงนี้ตลาดคริปโตทั่วโลกเรียกได้ว่า แดงทั้งกระดาน มูลค่าตลาดรวมลดลงเกือบ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง สามจุดห้าสี่ ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเป็นการปรับฐานที่นักลงทุนหลายคนรู้สึกกังวลไม่น้อยครับ เหรียญใหญ่อย่างบิตคอยน์เองก็ร่วงลงราว สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ดอลลาร์ ส่วน Ethereum E T H ลดลงแรงกว่า หกจุดสี่เปอร์เซ็นต์เหลือเพียง สามพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ดอลลาร์ และ Solana S O L โดนแรงขายมหาศาล ร่วงกว่า สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ในวันเดียว ดัชนี Fear and Greed Index ซึ่งเป็นตัววัดอารมณ์ของตลาดคริปโต วันนี้ตกลงมาที่ระดับ ยี่สิบเจ็ด จุด อยู่ในโซนกลัว Fear อย่างเต็มตัว เมื่อเทียบกับเมื่อวานที่อยู่ที่ระดับ สามสิบหก ถือว่าความกลัวเริ่มกระจายไปทั่วตลาดแล้วครับ แล้วอะไรคือต้นเหตุหลักที่ทำให้ตลาดซึมขนาดนี้ จากรายงานของ Crypto News ปัจจัยสำคัญคือ หนึ่ง. เงินไหลออกจากกองทุน อี ที เอฟ คริปโตในสหรัฐ Bitcoin อี ที เอฟ ถอนเงินออกกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบหก ล้านดอลลาร์ Ethereum อี ที เอฟ ถอนอีก หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านดอลลาร์ ซึ่งถือเป็นสัญญาณว่านักลงทุนสถาบันกำลังลดความเสี่ยงหรือพักพอร์ตชั่วคราวครับ สอง. แรงขายจากนักลงทุนรายใหญ่ ข้อมูลบน chain On-Chain Data แสดงให้เห็นว่ามีการโอน BTC และ ETH ปริมาณมากเข้าสู่ตลาดแลกเปลี่ยน Exchange Inflow ซึ่งมักเป็นสัญญาณการเตรียมขาย สาม. ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่า ดัชนี ดี เอ็กซ์ วาย ของสหรัฐปรับขึ้นต่อเนื่อง ทำให้สินทรัพย์เสี่ยงอย่างคริปโตถูกเทขายตามวงจรปกติ ข้อมูลเสริมจากบลูมเบิร์กระบุว่า นักลงทุนกำลังกลับไปถือสินทรัพย์ปลอดภัย เพราะคาดการณ์ว่าเฟดอาจจะยังไม่ลดดอกเบี้ยเร็วอย่างที่ตลาดหวัง แต่ในขณะที่ตลาดส่วนใหญ่แดงเถือก Solana S O L กลับยังมีมุมบวกเพราะมีเงินไหลเข้า อี ที เอฟ ประมาณ เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ นักวิเคราะห์จาก CoinDesk มองว่านี่อาจเป็นสัญญาณเฉพาะที่นักลงทุนบางกลุ่ม เริ่มเห็นคุณค่าของเครือข่าย Solana ในเชิงเทคโนโลยี และระบบ DeFi ที่เติบโตเร็วที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า ในแง่เทคนิค Bitcoin ตอนนี้ยังยืนอยู่แถวๆ หนึ่งแสนสี่หมื่น ถึง หนึ่งแสนหกหมื่น ดอลลาร์ หากทะลุแนวต้านที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ มีโอกาสขึ้นไปแตะ หนึ่งแสนเก้าหมื่น หรือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์ แต่ถ้าหลุด หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ตลาดอาจเห็นแรงขายต่อถึงระดับ หนึ่งแสน ดอลลาร์ได้ ส่วน Ethereum ถ้ายังยืนเหนือ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ไม่ได้ ก็มีโอกาสลงไปถึงโซน สามพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ แต่ถ้าฟื้นเหนือ สามพันห้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ได้ ก็ยังมีโอกาสกลับไปทดสอบแนวต้านที่ สามพันเจ็ดร้อย ถึง สามพันเก้าร้อย ดอลลาร์ ตอนนี้ตลาดคริปโตไม่ได้อยู่ในช่วงกลัวสุดขีด แต่เป็นช่วงที่ระวังตัวจัด ดัชนีเฟียยังมีโอกาสลงไปได้อีก และถ้าลงต่ำกว่า ยี่สิบ จุดเมื่อไหร่ นั่นอาจเป็นจุดที่นักลงทุนรายใหญ่เริ่มกลับเข้ามาสะสมเหรียญ อีกประเด็นคือ เรื่องอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐ หากมีสัญญาณจากเฟดว่าจะเริ่มผ่อนคลายเร็วขึ้น ตลาดคริปโตอาจดีดกลับอย่างรุนแรง เพราะตอนนี้สภาพคล่องคือสิ่งที่ทุกคนรออยู่ครับ ตลาดคริปโตวันนี้ร่วงแรงจากแรงขาย อี ที เอฟ และนักลงทุนรายใหญ่ ความกลัวในตลาดเพิ่มสูง แต่บางเหรียญยังมีแรงซื้อเฉพาะตัว จับตานโยบายการเงินของสหรัฐ และทิศทางเงินทุนไหลเข้าและออกจาก อี ที เอฟ เพราะนี่คือสัญญาณนำของตลาดจริง ๆ ครับ ขอบคุณที่ติดตาม Crypto Insight วันนี้ครับ อย่าลืมกดติดตามรายการไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกมุมมองเชิงลึกของโลกคริปโต และขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า เนื้อหาในรายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ข้อมูลข่าวสารทั่วไปเท่านั้น มิได้มีเจตนาชี้นำหรือให้คำแนะนำในการลงทุนแต่อย่างใดครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ